อยู่ดีแซมเออแซมอายคุณนะ ทักทายภาษาบลูค่ะพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ไปหาอันเห็ดเผิง เห็ดเผิงยูคาไหมค่ะ เห็ดเผิงขม คนมัก กินอันขมๆแกงยังไดก็แซ่บเนาะค่ะเนาะแต่ผู้ใดมันบ่มักขมก็ ต้องหาวิธีเฮ็ด แกงแบบจังใดบ่ให้มันขมแห้งจังซี่นะ ผู้ใดมีวิธีแกงเห็ดเผิงขมแบบบ่ขมปานใดแบบ คนบ่มักขมกินได้ว่ากินแซ่บจังซี่ มาแชร์กันแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะเห็ดเผิงขมเฮาไปหามาได้ถ้วยน้อยหนึ่ง พอดีแกงแซ่บละ สูตรแม่หญิงสิบ่ล้างนี่ค่ะเอาไปต้มเลยนี่เอาไปล้าง ไปลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ จังค่อยเอามาล้าง คันเอาไปล้างก่อนยันหัวมันหลุด ยันดอกหัวมันนี่หลุด หลุดจังซี่ อย่าให้มันเป็นดอกจังซี่ มันจังสวยมันจังงามยามเอาไปแกง มันหลุดออกแล้วมันบ่เป็นตาเบิงจังซี่ปุลุนปิลิน อยากให้มันได้ครบดอกจังซี่ เอาไปลวกก่อน ยามล้างจังบ่หลุด เดี๋ยวสูตรแกง แม่หญิงจังมาเบิงค่ะ พี่น้องแกงจังใดแม่หญิงแกง สูตรแม่หญิงให้เบิงค่ะ น้ำเดือดแล้วเอาไปลวกก่อนค่ะ ลวกก่อนจังไปล้าง มันเกิดบ่ทันได้หลายค่ะพี่น้อง ดินแห้งๆอยู่ กำลังเป็นเสื้อน้อยๆอยู่หลายอยู่ บ่ทันคน ไปสาย ตาบ่ดีเนี่ยล่ะมันหก ใส่ถ้วยน้อยหนึ่งเอามาแกง จังแซ่บมันว่า หลายๆก็บ่แซ่บ ให้น้อยๆญาติกันกินนะแซ่บ เฮาลวกได้แล้วค่ะเห็ดเฮา เอามาล้างน้ำทีนี้ นี่น้ำแม่หญิงใส่ปูนขาวนำเลยพี่น้อง ปูนแข้วหมากเฮานี่แหละ ปูนกินหมากผู้เฒ่านี่แหละ เอามาล้างเห็ด บ่ให้ เห็ดเฮาขม ยามเฮาล้างมันก็หัวมันก็สิบ่หลุด มันเหนียว เฮาลวกแล้ว เฮาล้างตอนมันว่าทันลวกมันสิหลุด ดอกมันก็สิหลุด ขามันก็สิหลุด เฮาลวกแล้วจั่งมาล้าง เฮาล้างน้ำปูนแล้วแล้วค่ะ เห็ดเฮา เอาไปต้มอีกน้ำหนึ่ง ต้มลดความขมลงอีกหน่อยหนึ่ง ไปต้มอีกค่ะ หม้อเฮาเดือดแล้ว ใส่ข้าวเบือนำ ใส่หลายดอก เห็ดหน่อยๆ นึง ละลายข้าวเบือเฮาไว้ก่อน มันเป็นก้อน ไว้ถ้าใส่แกงเห็ดเฮา นี่น้ำยานางเฮา เฮายองไว้แล้ว บ่แม่นยองดอก ปั่นเอาค่ะพี่น้อง ละลายน้ำไว้ ยามเฮาแกงมันจั่งบ่เป็นก้อน เห็ดเฮาก็ต้มได้แล้ว เอามาล้างน้ำเปล่าทีนี้ น้ำแรกเฮาไปล้างน้ำปูนขาว น้ำปูนใส ปูนเคี่ยวหมากผู้เฒ่านะคะ น้ำนี้น้ำเปล่า แล้วจั่งเอาไปแกง คนมักขมเขาบ่ได้แกงหลายน้ำ เขาลวกน้ำเดียวเขาก็แกงโลด เขากินขมได้ แต่เฮาก็มักขมอยู่ แต่มันก็ เห็ดขมนี่มันกินบ่ได้อีหลี คันต้มบ่ให้มันจืดอีหลี ต้องเฮ็ดบ่ให้มันขม จั่งสิแกงแซ่บ สูตรเฮ็ดสูตรแกงแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง เอามาแชร์กัน ไผมีสูตรดีๆ ก็บอกกันแหน่ เดี๋ยวแม่หญิงสิลองเฮ็ดเบิ่ง อันนี้สูตรแม่หญิง อันนี้ สูตรแกงเห็ดขมแม่หญิงอันนี้ เห็ดขม เห็ดยูคา ภาษาบรูว่าเกรียนตั้ง เกรียนตั้ง สะอาดแล้วค่ะพี่น้อง ล้างสองน้ำพอแล้ว แนวสิใส่แกงเห็ดขมเฮาก็มีผักอีตู่ ผักขานำพี่น้อง เห็ดขมเฮาหน่อย เฮาเลยหาผักมาใส่ให้มันหลาย ให้มันพอกิน เห็ดขมเฮาล้างแล้ว ใส่น้ำยานางลงไป ใส่น้ำข้าวเบือลงไป ล้างเอาเบิด ค้างหม้อบัดนี้ น้ำเดือดแล้ว ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดก ใส่แนวแซ่บ บ่ได้แกงก็แซ่บ คันบ่ใส่ชูรสก็บ่แซ่บ ผักขาเฮาบัด อีตู่บัดสิปรุงหม้อเฮาจั่งใส่ ใส่ผักอีตู่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง แกงเห็ดขมเฮา ใส่ผักขานำ บ่ขมพี่น้อง แซ่บ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง